โขนนะคะถือว่าเป็นวัฒนธรรมหรือว่าเอกลักษณ์ชั้นสูงของไทยนะคะ ดังนั้นเนี่ยโขนจึงถือว่าเป็นการอนุรักษ์ที่มีคุณค่า อาคารโขนก็จะแบ่งส่วนเป็นหลักๆนะคะ4ส่วนค่ะ ห้องวิดีทัศน์ที่จะแนะนำความรู้เบื้องต้นของการแสดงโขนนะคะ ห้องของเรือสำเภาค่ะ จะมีเรือสำเภาในส่วนของนางผีเสื้อสมุทรนะคะ จะขอแนะนำนะคะ เป็นฉากการแสดงโขนในเวทีสด ห้องพัตตาภรณ์จะพูดถึงงานช่างต่างๆ ที่ประกอบไปด้วยธนิพิมพาภรณ์หรือว่าพัตตาภรณ์ค่ะ
การทำชุดโขนก็คือเราจะใช้ผ้าอย่างแรกก็คือเป็นผ้าต่าง
ห้องนี้จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าห้องศิลาพรโขนนะคะจะเป็นห้องที่จัดโชว์ศีรษะหัวโขนที่เราใช้ในการแสดงจริงๆทุกศีรษะค่ะ
ในส่วนของด้านนี้นะคะจะเป็นรัดเก้ายอด
แล้วก็ห้องถัดไปนะคะจะเป็นห้องที่เกี่ยวกับ วิธีการทำกระดาษข่อย
อันนั้นคือต้นข่อยที่แบบว่าเป็นต้นจริง
ห้องโถงใหญ่นี้จะประกอบไปด้วยฉากต่างๆ ที่เราใช้ในการแสดงโขนนะคะ ขอฝากให้ผู้ที่สนใจเข้ามาดูอาคารเรียนรู้เรื่องโขนได้เลยนะคะ วิทยากรทุกท่านและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมในอาคารของเราเป็นอย่างยิ่งค่ะ